สปอร์ตซีดานในราคาสุดคุ้ม ราคาไม่เกิน 200,000 ออปชั่นจัดเต็ม ตัวท็อปสุดณตอนเปิดตัว สวยแค่ไหนมาชมกัน สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับ My Boy นะครับกับอีกหนึ่งคลิปเลยครับ กับเจ้าคันนี้เลย MAZDA 2.0 MAXX นะครับ ปี 2005 นะครับ จด 2006 นะครับ ต้องบอกนะครับว่าคันนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถเก๋งนะครับ ราคาไม่เกิน 200,000 นะครับ แล้วก็สภาพนะครับยังดีมากๆนะครับคันนี้ อย่างแรกต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็น MAZDA 3 นะครับที่เรียกว่า generation แรกเลยนะครับ หรือว่ารุ่นแรกนะครับที่เปิดตัวมาก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับณตอนเปิดตัวตอนนั้นนะครับ ก็จะมีของแต่งไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ซันรูฟนะครับ คันนี้จะเป็นออปชันที่แบบว่าจัดเต็มมาให้เลย และคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวนะตอนนั้นนะครับ ของคันนี้เลยนะ อยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาพิเศษเพียง 199,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าราคานะครับตกจากนะตอนเปิดตัวไปก็เกือบ 900,000 เลยทีเดียวนะ ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มสุดๆ และสภาพยังดีมากๆนะครับ และสีนี้ก็คือสีตอนที่เปิดตัวนั้นจะเป็นไฮไลท์ก็คือสีนี้เลย สีน้ำเงินนะครับ โอเค สวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพามาชม คันนี้นะครับก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเก็บงานมาให้อย่างดีเลย โอเคครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ แบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ โอเค ด้านล่างนะครับก็จะออกแบบดีไซน์มาทรงสปอร์ตนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ โอเค ด้านข้างนะครับเป็นแม็กนะครับ ขอบ 17 นะครับ จากโรงงานเลย คันนี้ก็ไปปัดแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนใหม่นะครับ จริงๆรถคันนี้ก็ 14 ปีนะครับ 14 ปีแล้ว แต่ว่าสภาพนะครับก็ไม่ได้ดูเก่าเหมือนรถ 14 ปีนะครับ ต้องบอกว่ารถในเกรดเดียวกันราคาเท่านี้ในเกรดเดียวกันไม่มีรุ่นไหนนะครับ ที่มีซันรูฟเหมือนรุ่นนี้ เพราะว่าคันนี้คุ้มมากๆ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ ว่าสามารถที่จะจุของได้มากแค่ไหน เดี๋ยวผมไปเปิดให้ นี่ครับด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์หลัง ติดมาให้นะครับ เป็นสปอยเลอร์เล็กๆ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่า พื้นที่ด้านหลังนะครับ ที่ใช้เก็บของจะลึกลงไปเลยนะครับ และสามารถที่จะพับเบาะด้านหลังเพิ่มลงไปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถที่จะพับเพื่อจะใส่ของเพิ่มได้นะครับต้องบอกว่าสามารถที่จะจุของได้มากทีเดียวยางอะไหล่ก็มีครบนะครับ โอเค ส่วนดีไซน์ไฟท้ายด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าเท่นะครับ จะเป็นไฟวงกลมนะครับ ทั้ง3ดวงเลย ไฟเบรกนะครับ ไฟถอย ไฟเลี้ยว เป็นกลมๆนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถ 14 ปี แต่ดูไม่เก่านะครับ มันดูไม่เหมือนรถเก่า เพราะว่าดีไซน์ณตอนนั้นที่ออกแบบมามันเป็นทรงสปอร์ตนะครับทำให้รถ มันไม่ดูเก่านะครับ โอเค มาดู ภายในด้านหลังนะครับ ให้ดูสภาพภายในว่ารถยัง สภาพดีเหมือนที่บอกไหมนะครับ เบาะนะครับยัง สวยนะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อย ไม่มีขาดแน่นอน ด้านข้างนะครับทำความสะอาด ดูเหมือนใหม่นะครับ ไม่ได้ดูสกปรกเหมือนรถเก่านะครับ ยังดูใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูภายในด้านหน้ากันบ้างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่ครับออโต้สำหรับคนขับนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับกระจกมองข้างได้ที่ตรงนี้เลย แล้วก็พับกระจกตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 210,831 กิโลเมตรนะครับ รถ 14 ปีนะครับ ก็ถือว่าใช้งานไม่มากนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถเก่าของข้าราชการครูนะครับ ไม่ได้ขับไปไหนไกลนะครับ แค่ขับไปโรงเรียนแล้วก็ขับกลับนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพของรถก็ ไม่ได้หนักนะครับ ต้องบอกว่ารถสภาพดี ออปชั่นภายในมาดูกันเลย วิทยุนะครับ วิทยุก็สามารถที่จะฟัง FM วิทยุได้ทั่วไปใส่ CD ได้นะครับ มีเทปด้วย แต่ก่อนรถสมัยก่อนก็ใส่เทปได้ก็จะมีช่องเทปมาให้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบ manual มือหมุนนะครับ ก็สามารถที่จะหมุนปรับอุณหภูมิได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับคันนี้ ด้านล่างเบรกมือแบบคันโยกนะครับ มีที่เก็บวางแก้วกับเก็บของมาให้นะครับ 2 แก้ว โอเค ส่วนพวงมาลัยคันนี้นะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ 3 ก้านนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ปรับเปลี่ยนคลื่นนะครับ เปลี่ยนโหมดแล้วก็ปิดเสียง ก็ถือว่ารถ 14 ปีออปชั่นขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และอย่างที่บอกคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีซันรูฟมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมเปิดซันรูฟให้ดู นี่ครับ
ใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาซันรูฟ อย่างที่บอกนะครับ รถในเกรดเดียวกันนะครับ ยังไม่มีซันรูฟนะครับสำหรับรถในเกรดรุ่นนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง สำหรับรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมได้ทดลองขับเองกับมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่ ระบบเกียร์ ระบบช่วงล่างนะครับ ต้องบอกว่ายังสภาพดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับที่ร้านได้เลยนะครับ โอเค มาดูที่เครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินขนาด 1,999 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับ สีสวยนะครับ นี่ครับคันหน้าเดิมๆนะครับ แต่ส่วนเรื่องการเก็บสีคันนี้ก็เก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บงานอาบน้ำมาใหม่นะครับ เพราะว่ารถ 14 ปีก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ แล้วก็เก็บงานให้ดูเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะนำมาตั้งขายนะครับ แต่แน่นอนเรื่องความเดิมนะครับ รถที่นี่เราเน้นรถเดิมๆอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ โอเค อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ราคา 199,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 095-601-9066 หรือ Line ID Mindboy0053 นะครับ คันนี้นะครับยังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือใครจะมาซื้อเงินสดก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่างที่บอกนะครับ รถ 14 ปี แต่ไม่ได้ดูเก่าไปเลยนะครับ ไม่ได้ดูเหมือนรถเก่าด้วยดีไซน์ที่สวยนะครับ และภายนอกภายในห้องเครื่องคันนี้ยังใหม่แน่นอน สภาพดีผมการันตี ใครนะครับสนใจอย่าลืมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางการติดต่อของร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ได้ที่รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสำหรับคันต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวคันไหนให้ดูจะสวยแค่ไหน ต้องติดตามในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ